Я ненавижу, когда люди врут, идите нахуй. Со мной горькая правда, здесь ведь жизнь не сахар. Сквозь баррикады слабых и наглость стада гадов. Ноты прут по нутру, не попадая в чарты. За кадром азартно молодежь пылает.
เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมนะครับสำหรับแชมป์8วิในแดกดินนะฮะวันนี้มาถึงอู่เราแล้ว ทำอะไรครับคันนี้ทำอะไร
มาคันนี้ก็ทำสเต็ปแบบรอบนอก แล้วก็ในห้องเครื่องอุดรู
คันนี้ได้ข่าวว่า เป็นแชมป์
เป็นแชมป์
อะไรครับ
แชมป์8วิ
8วิในรุ่น
แดกดินใช่ไหม
แดกดินใช่ไหมงานแดกดินแล้วก็เป็นรุ่นเบนซิน
เขาเรียกว่าแข่งทางตรง200 เมตรแต่เป็นถนนดิน
รถใครครับ
อันนี้รถก็ เจ้าสำนักเลยครับเบนซ์โชคพอยต์ครับ
วันนี้ให้เรามาคือไล่เบา
ไล่เบาไล่เบาถอดออกหมดนะแต่อุดกลับเหมือนเดิม
<laughs>
<laughs> เป็นสเต็ปรถซิ่ง
ก็ดูจากเบื้องต้นแล้วเนี่ยคันนี้เป็นเครื่อง K24 นะที่เห็นแล้วก็ในงานที่เขาวิ่งอะครับคันนี้ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลย
ใช่
นะครับเราไม่ได้อวยกันเองนะแต่ตัวเลขมันออกมาก็เป็นเบอร์หนึ่งนะฮะ
ถือว่าเป็นแชมป์อ่ะ
แต่ในสเต็ปที่ทำกับเราเนี่ยก็คือจะเป็นการอุดรูนะครับอุดรูในห้องเครื่องแล้วก็ทำสีใหม่
ใช่
ทีแรกที่คุย กูคุยกับป๋าบอกว่า เอาแบบว่าเนียบๆเลยนะ
ใช่
อันนี้พี่เบนบอกว่า
เบนบอกว่าเอาแบบซิ่ง
โอ้โห ตอนนี้
แบ่งครึ่งคันแล้ว
เราพยายามจะจับจุดเลยเดี๋ยวผมจะเอาครึ่งหัว ให้พี่เบนเอาครึ่งหลังแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมพาไปชมก่อนในสเต็ปคันนี้ อาจจะมาเผยให้ดูดีกว่าว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะดูจากในห้องเครื่องแล้วเนี่ยคือไอ้ที่เขาทำมาในอุดทิ้งหมดเลยครับไม่เหลืออะไรเลยนะครับแล้วก็ในสเต็ปที่วิ่งดีที่สุดนะจิ๊บนะ
ใช่
ในสเต็ปที่วิ่งดีอยากเห็นช่วงล่างอ่ะเผยช่วงล่างให้ดูหน่อยได้ไหม
ดูแวบๆก็ได้
ดูแวบๆแล้วกันว่าช่วงล่างเป็นยังไง นี่ นะครับ นี่ เห็นแวบๆนี่อันนี้โช้ค
Profender ครับ
Profender ด้วย
ใครเคยเห็น CRV อ่ะโช้ค Profender บ้างนี่ ยังไง Profender
แล้วก็
หน้าหลัง
หน้าหลังเลย แล้วก็สเปคล้อยางดีกว่า
อันนี้ล้อเป็น
ล้อยาง
ล้อเป็นขอบ16
ขอบ16
เป็นขอบ16 Evo นะครับ ยางก็เป็น 5 6 5 16
อย่างนี้นี่ถ้าเราบอกไปแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าเวลาคันอื่นเขาจะมาวิ่งแข่งกับคันนี้ทำไงเนี่ย
ก็
ก็อาจจะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
เอาเลยครับ ใช่ไปรุ่นหนึ่งเดี๋ยวเองผมว่าต้องมีคอดอีกหลายๆลำอ่ะดูจากทรงแล้วนะ
จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง ใช่ ดูจากสไตล์นี้
ใช่ครับทรงนี้มาทรงนี้มาแคมปิ้งก็ได้แข่งก็ได้ เดี๋ยวจะลอง test กับแจ๊สหน่อยว่าจะสู้แจ๊สได้เปล่า
โอ้โหสภาพคันนี้สับสามแล้วแจ๊สยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
ใช่เฮ้ยอาจจะสับเกียร์สองแล้วพังเลยก็ได้
เอ้ย
นี่ดูเพลาเห็นไหม เพลาเบิ่มเลย
ตอนที่วิ่งนะครับเดี๋ยวจะให้ดูรูปตอนวิ่งนะครับเพลาเนี่ยดิ้นเป็นดุกดิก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 อย่างนี้เลยเนี่ย
นี่ เห็นไหมไม่ธรรมดา รถแชมป์
ธรรมดา วันนี้รถแชมป์ก็มาอยู่กับเรานะครับมาอยู่กับ JF เหมือนเดิมก็ใน step ในการทำของคันนี้นะครับก็จะเป็น สไตล์เนียนๆแล้วกันนะฮะในสไตล์เนียนๆอีกหนึ่งคันก็สำหรับใครที่มี CRV อยู่บ้านจอดเก่าๆจอดแก่ๆคันนี้ครับเป็น
ครับ
จุดตั้งต้น
ใช่
นะครับในการทำรถนะครับก็ฝากนะครับสำหรับใครที่กำลังติดตามนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับต้องขอบคุณพี่เบนซ์โชคพอยต์นะครับแล้วก็ทีมงานต้องบอกว่าทีมงานสายหนึ่งทั้งหมดเลยตั้งแต่ฟิล์มเอ็มพายโอ้โห
ใช่ครับ ที่สร้างคันนี้ขึ้นมา
ทั้งจูเนียร์ คือทำคันนี้ขึ้นมาออกมาวิ่งในงาน drag ดินถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับก็ฝากเป็นอีกหนึ่งกำลังใจแล้วกันนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
อีกหนึ่งคันก็ฝากนะครับผลงานดีๆของเรานะครับสนใจนะครับเบอร์โทรติดต่อผมนะครับ 0841441991 ครับ
0919156545 ครับ
มีอะไรให้ชมอีกเยอะนะครับคันนี้ฝากชม EP ต่อไปด้วยนะครับ
Я ненавижу, когда люди врут, идите нахуй. Со мной горькая правда.